ใครอ่ะ
โห
โห
นักดำน้
เดากันได้ไหมครับผม
เดากันได้ไหมครับอ่าพวกพี่ๆเดาลองเดาว่าเป็นใครดีกว่า
อ่าแล้วเราจะมีการ launch ผลงานผ่านแพลตฟอร์มไหนไหมฮะ มีไหมหรือว่า launch ไปแล้ว
รู้สึกตอนนี้กำลัง render อยู่ฮะ
อะไรนะ
กำลัง render ไฟล์อยู่ใกล้เผยแพร่แล้ว
อ๋อ เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านบอกว่าอยากเห็นเหลือเกินว่าใครเป็นผู้คนนั้นก็คือนิ่งเป็นหลับ แล้วเพื่อนคือหลับเป็นถ่ายนะฮะ อย่างก็ฝากติดตามกันด้วยนั่นเองครับโอ้ตึงโต๊ะโต๊ะตึงเมื่อกี้เล่นพี่เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยเหมือนกัน
โอเค เป็นไงบ้าง เดี๋ยวย้อนกลับมาครับใน episode สุดท้ายเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างกับ อี พี นี้ครับเอาสักตัวแทนฝากเฮงกับสมัยก่อนก็ได้ครับ
เอาเลยเหรอ โอเค เอา ความรู้สึกแรกก่อน
ครับ
ผมชอบซีนจบมากๆ เพราะว่าคือตั้งแต่จบเบรกสามแล้วที่ที่เป็นตอนที่เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีภาพค้างเฟรมไว้ว่าแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนกับทุกคนในเนี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราเติบโตออกไปเราจะได้เจอกันอีกไหมแต่แบบโอเคมันมีภาพเนี้ยที่อยู่ในความทรงจำเรา เรารู้สึกตื้นตันแล้วพอมาเจอฉากจบที่ตัวละครเราสองคนก็ลงเอยกันอีก แล้วก็รวมไปถึงตอนที่ผมชอบมากที่พี่เหนือเขาเก็บของทุกอย่างของโต๊ะมาจัดแสดงให้โต๊ะดูเลย ก็คือพี่เหนือเขายังสงสัยกับการเก็บของของโต๊ะอยู่เลยใน อี พี ที่สิบสาม แต่ใน อี พี ที่เราเห็นเมื่อกี้คือมันมันเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นว่าความรักมันคือการเห็นคนที่เรารักมีความสุข และความสุขของโต๊ะก็คือการเก็บของพวกเนี้ยพี่เหนือก็เลยแบบได้ ถ้ามันเป็นความสุขของโต๊ะพี่ไม่สนข้อกำหนดอะไรทั้งนั้น พี่จะทำให้โต๊ะมีความสุขที่สุดผมว่ามันทัดใจผมมากครับ
กันอีก
ครับผมเซอร์ไพรส์ครับ
อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกแบบเฮงแล้วก็ อี พี สุดท้ายเนาะผมรู้สึกวิววิวเหมือนกัน ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกวิวเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตอนจบเนาะซึ่งซีนตอนจบที่ผมประทับใจมากๆแล้วรู้สึกว่ามันทับใจมากๆคือซีนพี่เหนือกับโต๊ะเนาะเป็นซีนที่พี่เหนือเก็บของที่โต๊ะเก็บทั้งหมดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะให้
ได้ไปเจอพันเลยเหรอ
ให้โต๊ะแบบได้ชื่นชมแล้วก็ได้ชื่นชมพี่เหนือไปด้วยในตัว ซึ่งมันเป็นซีนที่คนคนหนึ่งที่ต้องรักคนคนหนึ่งมากๆที่จะทำให้ได้หรือยอมรับคนคนหนึ่งได้ขนาดเนี้ยเขาต้องรักกันมาก แล้วผมเชื่อว่าพี่เหนือรักโต๊ะมากๆขนาดยอมตายได้เลยแหละ
เซ้งอะครับ ยังจำความรู้สึกตัวเองใน ผมเชื่อว่าทุกคนเราอยู่ด้วยกันนะครับ ในวันที่วันแถลงข่าว รวมถึงวันที่เราได้ดู อี พี แรก episode แรกกันพร้อมๆกัน ความรู้สึกในวันนั้นกับความรู้สึกในวันนี้ที่เราดู episode สุดท้ายพร้อมๆกันเนี่ย มันเหมือนกันหรือว่าต่างกันไหมครับ
ที่เหมือนผมว่าคือความอบอุ่นที่เราได้ครับ ผมรู้สึกว่า
อย่าร้อง หนู
คือเรายังจำวันแรกที่เรามากันได้อยู่เลยวันที่เราได้เริ่มเปิดหรือว่าวันที่เราได้เริ่มดู อี พี หนึ่งด้วยกัน เรารู้สึกว่าวันนั้นพี่ๆก็มาให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะแยะกันมากเลยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นและเรารู้สึกว่าเรารักครอบครัวนี้มาก เราอยากอยู่กับพี่ๆเขาไปนานๆจนเรารู้อยู่แล้วล่ะครับว่าวันหนึ่งยังไงมันก็ต้องมาถึงโค้งสุดท้ายทางจบการส่งตัวละครกลับเข้าเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมก็ยังรู้สึกอบอุ่นและได้รับกำลังใจเหมือนเดิม แล้วก็มันเกินคาดมากเลยครับสำหรับผมว่าเราไม่นึกว่าเราจะได้มีคนที่ชอบ มีคนที่เป็นกำลังใจคอย support คอยเป็นห่วงเรา มันดีใจแล้วมันก็เกินเกินคาดมากครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ บิลลี่ครับ ผมเชื่อว่าบิลลี่ยังคงจำวันแรกได้ แล้วก็วันแรกครอบครัวของเราก็จะอบอุ่น แล้วก็วันนี้ครอบครัวของเราก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนจริงๆแล้วคนที่รักซีรีส์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่อยู่ที่ประเทศไทย ยังไปทั่วทุกมุมโลกเลย รู้สึกยังไงบ้างครับกับสิ่งที่เราทุ่มเทแล้วก็ผลตอบรับได้การตอบรับดีขนาดนี้ แล้วก็ได้ใจแล้วก็ความรักจากแฟนคลับขนาดนี้ครับ
คือพวกเราจะบอกอยู่เสมอว่า ตั้งแต่โปรเจกต์เปิดมา พวกเราได้รับกำลังใจจากพี่ๆทุกคนตั้งคือพวกเราได้อ่านในโซเชียลทั้งหมดจริง ๆ พวกเราได้อ่านทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ตั้งแต่โปรเจกต์ยังไม่ยังไม่เริ่มถ่าย พวกเรารู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าทุกคนได้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้ พวกเราก็แค่เป็นแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้เริ่มเล่นซีรีส์จริงๆจังๆแต่มีพี่ๆแบบมาให้กำลังใจและรักพวกเราขนาดเนี้ย พวกเราแบบดีใจมากๆ คือผมเคยบอกไปว่า ทุกคนน่ะเป็นเหมือนสี ที่มีความสุขอยู่ในตัว แล้วสีทุกสีอ่ะมาร่วมวาดภาพแอบหลงรักนี้ออกมา จนทำให้ภาพเนี้ยออกมาสวยงาม แล้วก็มีความสุขขนาดเนี้ย ถึงแม้ว่าภาพวันเนี้ยมันจะไม่ได้วาดต่อแล้วอะแต่ความทรงจำและภาพที่สวยของแอบหลงรักอะจะอยู่ในใจเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเบคกี้ครับเป็นมุมมองของ พี่เป็นหนึ่งคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ดูจนจบ แล้วก็ พี่เชื่อว่าพี่กับความรู้สึกของคนดูทุกคนน่าจะคล้ายกัน สิ่งแรกเลยก็คือขออนุญาตขอบคุณขอบคุณนักแสดงทุกคน พี่เชื่อว่า ทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วทุกคนรู้เลยว่าทุกคนทุ่มเทมากจริงๆ ไม่แปลกเลยว่าทำไมทุกคนถึงเป็น ที่รักของทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ ทุกคนเก่งมาก แต่จริงๆแล้วผมว่าในมุมมองของเรามุมมองของผู้ชมนะครับแล้วก็มุมมองของนักแสดง จริงๆแล้ว ทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีสองคนนี้ หรือว่าทีมอีกทีมหนึ่ง ทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคเชน แล้วก็คุณเพชรครับ สวัสดีครับ พี่เชน เป็นไงบ้างครับ ที่ จากซีรีส์เรื่องนี้จากศูนย์เลย ผมเชื่อว่าพี่เซนอยู่ในพี่เชนอยู่ในทุกกระบวนการผลิต จากจุดศูนย์ จนถึงวันนี้ประสบความสำเร็จมากกล้าพูดผมกล้าใช้เลยคำนี้ว่าประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ครองใจคนดูหลายๆคน ในมุมมองของผู้ผลิตพี่เชนรู้สึกยังไงบ้างครับหรือว่ามีอะไรอยากจะ บอก คุณผู้ชมทุกท่านไหมฮะ
ใช้คำหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่างที่เซ้งพูดเมื่อกี้คือมันคำว่าเกินฝันเลยอะพี่เจิ้น เราเริ่มมาจาก ศูนย์ศูนย์มากๆแทบจะติดลบเลย อยากจะขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนนะฮะว่า พวกเราทุกคนนะฮะทั้งเชนเองทั้งเซนเองและน้องๆทุกคนบริษัทของเราเป็น มือใหม่ใหม่มาก ก็ได้พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะฮะช่วยกัน คอมเมนต์ช่วยกันแบบส่งกำลังใจ ส่งคำติชมมา ทุกคนหวังดีอยากจะให้เราประสบความสำเร็จ ต้องขอบคุณมากๆทุกคำติชมเราเอามาปรับปรุงและพัฒนาจริงๆ ขอบคุณหมิงเอ๋อทีมซับนะฮะที่ช่วยแปลให้เรามีแบบภาษาที่หลากหลายทำให้ซีรีส์ของเราไปไกลได้เกือบทั่วทั้งโลก ขอขอบคุณพี่ๆพี่ๆแฟนคลับทีม Secret Crush on You New ที่ ช่วยกันประชาสัมพันธ์โปรโมทแบบ ทำงานกันอย่างหนักมากแทบจะเป็น Official อีกหนึ่ง คนแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณทีมงานมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิน คูก้า บอนชอน แนน ทีมงานทุกคนที่ช่วยกันทำให้แอบรัก ยังอยู่ไหมฮะตอนนี้ มาเร็วมาเร็ว
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ชีวินครับ
ต้อนรับพี่ชีวินครับ
เขาคือใครนะ
พี่ชีวิน
อ๋อพี่ชีวินเหรออันนั้นคือ
อืม
อ๋อนั่นคือผู้จัดการเนาะที่เคยเห็น
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ
อันนี้ผู้กำกับ
ฮะ
อันนี้ผู้กำกับพี่ชีวินอะ
อ๋อผู้จัดอันนี้ผู้จัดการใช่ไหม
น่าจะใช่ละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ร้องไห้ไหมอะ
<laughs> ไม่รู้
การทำงาน
แล้วก็แบบพี่ชีวินคือแบบว่า
ทุกวันเรา
สร้างผลงานไว้เยอะมาก
ด้วยความที่เราอะมีแบบ
หึ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
พี่ชีวินอะคือทำ
ไหน
เราเป็นคนที่แบบ
คือสร้างผลงานไว้เยอะมาก
ใช่
อะไรอะไรหน่อยแล้วเราจะขึ้นแบบขึ้นมากขึ้นแบบสมมติว่าเราทุกครั้งที่เราทำตรงนี้เรารู้สึกว่า เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นอย่างเงี้ยชีวิตก็จะคอยแบบว่า คอยแบบว่า อยู่เป็นเพื่อนคอยแบบว่าพี่เชนฟังนะมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็ จะบอกว่าเราเคยทุกวันนี้เราเราเรามีอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักหนักมากนะฮะมันเป็นอาการเครียด จนต้องต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างล่าสุด ไปไปที่โรงพยาบาล ก็ชีวินเราเธอเธออย่าเครียดเธออย่าเครียดมาเธอติดอะไรเธอติดตรงไหนมาเดี๋ยวฉันจัดการให้ อะไรเงี้ยฮะก็จะขอบคุณชีวินที่ตลอดทั้งโปรเจกต์ที่ผ่านมา
พี่หนูฝากถ่ายหน่อย ฝากถ่ายหน่อย
ชีวินช่วยมากกว่าผู้กำกับ
โอ้ย
เป็นมากกว่าผู้กำกับ
มือสั่นแล้วดูพี่มือนิ่งมาก
อ่า
คือตรงนี้
ขอบคุณด้วย พี่ชีวินครับ ผมว่าพี่ชีวินทราบทุกคนทราบอยู่แล้วว่าอย่างที่ผมได้พูดไปหลายๆครั้งในวันนี้ครับว่าซีรีส์ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆในมุมมองของในฐานะของผู้กำกับที่กำกับผลงานนี้ออกมา รู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้มัน success มากจริงๆครับ
เอ่อ
เฮ้ย
สำหรับเรา เราเคยบอกไปตั้งแต่ครั้งแรกว่า น้องๆมีฝัน
ที่ร้องเพราะพี่ร้องเพราะว่า
ทุกคนมีฝัน พวกคุณคือคนที่
ที่ไม่เจอซีรีส์ที่เราทำให้พี่ติดได้ขนาดนี้
สานฝันของน้องให้เป็นจริง แล้ววันนี้ก็ ขอบคุณ ที่ทุกคนให้โอกาสพวกเราทุกคน แล้วก็ วันนี้ถึงแม้ว่าจะส่งทุกคนกลับเข้าสู่ นิยาย แต่ หนูเชื่อว่า พวกเราที่อยู่ตรงนี้ทีมงานข้างหลัง และพวกคุณจะเป็นความทรงจำของกันและกัน อยากจะบอกแค่ว่าขอบคุณ รักพวกเขามากๆ เรา เราอยากให้พวกคุณรักพวกเขาเพราะเขารักพวกคุณมากจริงๆ เนาะก็อยากให้รัก พวกเขาไปนานๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูแอบหลงรักมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็คนที่ไม่ได้มาด้วย วันนี้เป็นภาพที่พวกเราประทับใจมากๆ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นครับ เซ้งครับ
ครับ
พี่บอกเลยพี่ได้ยินเซ้งพูดเสมอว่าการทำซีรีส์จริงๆไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
คือ เซ้งไม่ใช่แค่ ผู้บริหารหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเซ้งคนที่ทำทุกอย่างเลย เข้าห้องตัด กำกับไปหน้ากองทั้งที่เราจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วย และวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ ที่อยู่ที่แห่งนี้เหนื่อย แน่นอนแต่ว่าวันนี้ การเหนื่อยของทุกคนมี มีผลที่ดีมากๆเป็นดอกไม้ที่งามมากๆในมุมมองของ
ครับ
คนผลิต ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าคือคนผลิตแบบจริงๆ success ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พอแบบอยู่ดีก็พูดไม่ออกเหมือนกันเนาะ <laughs> เออ ผม เอาจริงๆตอนตอนที่ผมนั่งดูเมื่อกี้ผมผมแค่รู้สึกว่า
หล่อมาก
เราเห็นเขามาตั้งแต่แบบมันเหมือนกันการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งขึ้นมา วันนี้เราเราเห็นเขาตั้งแต่ว่า เขาอันอัลตราซาวด์อยู่ในท้อง วันหนึ่งเขา เขาเดินออกมา เขาเริ่มโตขึ้นเขาโตขึ้นโตขึ้น แล้วจุดจุดหนึ่งคือวันเนี้ยเด็กคนเนี้ย เขาจะต้องไปเติบโตในแบบ ทางของเขาแล้ว เราได้แต่แบบพยายามเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุด ดูแลเขาให้ดีที่สุด พยายามประคบประหงมเขา มีอะไรพยายามบอกได้ก็พยายามบอก ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมามันไม่ใช่แค่ซีรีส์ครับ มันคือแบบทุกๆคนที่แบบยืนอยู่ตรงนี้ น้องๆนักแสดงทุกๆคน เอ่อ นี่ก็เป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกของแบบ บริษัทของผม จริงๆอย่างที่บอกผมใหม่มาก นี่เป็น เป็นอะไรที่ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ที่แบบว่าจากวันนั้นที่เราเป็นนักแสดงอยู่แล้ววันเนี้ยเราจะเลือกที่จะมาเป็นผู้จัดซีรีส์ลงทุนทำซีรีส์แล้วก็เริ่มต้นทำมันทั้งๆที่ณตอนแรกที่ทำเอาตรงผมผมแบบ เรามองไม่เห็นอะไรเลยอะเรามีโกแค่แบบว่า จะทำอยากทำให้ได้ ต้องทำ แต่พอทำแล้วเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะครับมีทั้งประสบการณ์อุปสรรค เอ่อมีอะไรหลายอย่างให้เราแบบรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราเคยมองว่ามันแบบว่า มันอาจจะเล็ก ในคนเบื้องหน้าพอมาคนเบื้องหลังคือโหเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เคย แอบรู้สึกว่า หรือแบบ คือผมไม่เข้าใจตัวเองนะตอนนั้นว่าแบบ มันมันหนักมากจนเราเราท้อหรือเปล่า เรารู้สึกแย่หรือเปล่ากับตรงเนี้ยแต่ข้อหนึ่งมันก็ recall ว่า สิ่งที่เราพยายามทำมามันมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียว มันมีน้องๆนักแสดงทุกคนที่ยืนตรงนี้ ทีมงานทุกคน ผู้ชมทุกคน แฟนคลับทุกคนที่รอคอย สิ่งสิ่งนี้อยู่ เรา พยายามครับอดทนทำมันทุกอย่าง ผมกล้าบอกว่านี่คือซีรีส์เรื่องแรกที่ผมทุ่มสุดตัว แม้แต่เงินเก็บของผมทั้งชีวิตตั้งแต่ทำธุรกิจมาก็คือซีรีส์เรื่องนี้ โดยที่ผมไม่คิดเลยว่า สิ่งเนี้ยมันจะกำไรหรือมันจะขาดทุน แต่ข้อหนึ่งที่ผมรู้สึก ผมได้พูดกับน้องๆบางคนที่มีโอกาสได้คุยกับผม ผมบอกตรงๆว่าพี่ทุ่มสุดตัวจริงๆ พี่ไม่รู้หรอกว่าอะไรคือคำว่ากำไรสำหรับเรื่องนี้ เพราะพี่มองข้ามคำว่ากำไรไปแล้ว พี่มองแต่เพียงอย่างเดียวว่า พี่อยากเห็นทุกคนมีความสุข ที่ทุกคนได้เป็นนักแสดง เห็นทุกคนมีความสุข ที่ทุกคนได้อยู่ในจอ เห็นทุกคนได้เห็นตัวเองในจอใหญ่ๆแบบนี้ เห็นทุกคนอยู่ในโลโก้ที่ทุกคนพูดกับผมตลอดว่า ความฝันมากเลยอะในการที่แบบตัวเองไปอยู่ในช่องสาม ผมพูดตรงๆว่าตอนผมเข้าวงการใหม่ๆเลยนะ ผม <sighs> ผมเคย เคย เคยโดนดูถูกว่าแบบ ผมเป็นแค่นักแสดงซีรีส์วายอะ ยังไงมึงก็ไปอยู่ช่องสามไม่ได้หรอก ยังไงมึงก็ไปเล่นแบบทำอะไรพวกนี้ไม่ได้หรอก ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้ดู พอมีโจทย์ว่าแบบเราจะทำซีรีส์ อย่างน้อยคนตรงนั้นนะที่เคยพูดใส่ผมอะจะพูดใส่คนเหล่านี้ไม่ได้ว่า พวกเขาเป็นนักแสดงช่องสามไม่ได้ ผมอยากทำให้พวกเขาดูว่า มันคือความพยายามเพียงแต่การเริ่มต้น มีเตรียมขอบคุณมาเยอะมาก ไม่ได้พูดสิ่งที่เตรียมเลย อันดับแรกครับก็อยากขอบคุณ ขอบคุณพี่เชนก่อนเลยครับ บอกจะบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ถ้าไม่มีพี่เชน ซีรีส์เรื่องนี้เกิดไม่ได้ เขาคือทุกอย่างของซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ ขอบคุณพี่ชีวิน ที่แบบว่าถึงแม้ว่าผมจะใหม่มาก พี่ชีวินก็ให้เกียรติมาแบบมากำกับคอยแนะนำทีมงานพี่ชีวินทุกๆคน ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่แบบว่าไว้ใจเชื่อใจร่วมเดินทางกันมาจนถึงวันนี้ ที่สำคัญขอบคุณผู้ชมทุกคนครับที่ไม่ว่าเราจะแบบผิดพลาดแค่ไหน ผมมีทุกคนอยู่เคียงข้างเสมอ ให้กำลังใจเสมอ อะไรบางอย่างที่ทุกคนผมได้อ่านทุก Twitter ที่ทุกคนโพสต์ ทุกคนบอกว่าเอออยากให้มีอย่างนี้ อยากให้มีอย่างนั้น ผมพยายามแก้ไข แก้ไข แก้ไข แก้ไขได้มากที่สุด จนมาถึงวันนี้ เอาจริงๆแบบทุกงานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาครับ ผมตอนแรกแบบ เมื่อคืนผมรู้สึกว่าแบบ เออ ในที่สุดจบแล้ว ในสิ่งที่แบบเราอดทนกับเขามาแบบอยากให้เขาสำเร็จอยากให้เขา success แต่พอมาถึงณตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่อยากให้เขาจบเลยอะ ผมอยากให้แบบแอบหลงรักมีแบบ อี พี ต่อๆไปแบบจนจนแบบเราไม่รู้ที่สิ้นสุด ผมรู้สึกมันมันมันมีความสุขมากที่เรามันได้เห็น มันสนุก มันมันได้เป็นห่วงทุกคน ผมเวลาโปรโมทผมไม่ค่อยมีเวลาแบบอยู่กับน้องๆขนาดนั้น ผมพยายามที่แบบขอแค่พี่มีเวลานิดเดียวอ่ะก็อยากจะคุยกับน้องๆ ผมได้คุยกับทุกคนตรงนี้หมด ส่วนใหญ่ว่าแบบว่าเป้าหมายของเขาคืออะไร เขาอยากทำอะไร อยากบอกน้องๆทุกคนว่า ขอใช้ตัวเองว่าพี่แล้วกันเนาะบางคนก็เป็นพี่ผมแล้วขอใช้ว่าพี่แล้วกัน พี่แบบ <laughs> เพราะว่านับแล้วมีน้องเยอะกว่า ผมแบบผมพยายามผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วในในสิ่งที่ผมพยายามทำได้ ผมทุ่มสุดจริงๆเพื่อทุกคน ผมอย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยๆทุกคนแบบว่า ออกไปจากที่นี่ผมพูดตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบทุกคนมาดูในโรงก็คือว่าผมอยากเห็นทุกคนออกไปแล้วพูดว่าเป็นนักแสดง ซีรีส์เรื่องนี้มันถึงตอนจบครับ แต่คำว่าจบมันไม่ได้แปลว่าความรัก ความสุขมันจะจบไป มันจะอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าในมุมมองของทุกคนในงานนี้ หรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านได้ที่ดูผลงานนะครับหรือที่เห็นผลงานนี้ออกมา ผมอย่างที่ผมได้กล่าวไปครับ ทุกคนทราบอยู่แล้วครับว่าทุกคนตั้งใจมากจริง ๆ ทุกไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับหรือทุกคนที่มีส่วนในงานนี้ แล้วก็ในมุมมองของฐานะคนดู ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าทุกคนคือนักแสดง ทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงได้ไหมครับ โอเค ครับผมกลับมาอีกโหมดปกติแล้วครับ